สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้อยู่วัดศรีชมพู องค์ตื้อ ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอประจำจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนญาติโยม แวะมากราบมาไหว้นะครับ เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปีนะครับ หลวงพ่อองค์ตื้อนะครับ เป็นวัดชื่อดังของอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ มีความสวยงามครับ สร้างเมื่อสมัยก่อนก็ยังสวยงาม ฝีมือช่างสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีญาติโยมมาทำบุญนะครับ แต่ละวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจาก พระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ตื้อเลยนะครับ ก็จะมาปล่อยปลาดุกนะครับ มีพี่สาวคนสวยก็คอยบริการนะครับ มีสัตว์ น้ำหลายประเภทนะครับปลาเข็งปลาหมอมาครับ เอี่ยน ปลาไหลนะครับ ปลาดุก มีหลายขนาดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เก้าตัวสี่สิบบาทก็ได้บุญ ปล่อยชีวิต สัตว์นะครับ นี่นะครับความหมายของ สัตว์ที่ปล่อย เป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิตเรานะครับ ก็เป็นการทำบุญนะครับ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ตอนนี้ก็ได้ปลาดุกเก้าตัวแล้วครับ จะลงไปปล่อยด้านล่าง ท่าน้ำวัด ศรีชมพูองค์ตื้อก็อยู่ตรงท่าน้ำใกล้ๆครับ เป็น มีรูปปั้นพญานาค สองฝั่งนะครับ ก็ จะลงไปปล่อยปลาดุกครับ ตาม ความทรงจำของแอดมินเองนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนไม่สบายก็ มีโอกาสได้มากราบไหว้ หลวงพ่อองค์ตื้อนะครับ แล้วก็อธิษฐานว่าอยาก ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ไม่เจ็บไม่ป่วย พอไปหาหมอที่คลินิกแถวท่าพนมแถวมุกดาหารแถวนครพนมก็ หลายคลินิกหลายโรงพยาบาลก็อาการก็เป็นๆหายๆครับ พอได้มีโอกาสมาหนองคายมาไหว้ หลวงพ่อองค์ตื้อแล้วก็อธิษฐาน ต่อหน้าหลวงพ่อแล้วก็ มา ปล่อยปลาดุกครับ ที่บริเวณท่าน้ำวัดตรงนี้นะครับ อธิษฐานว่าถ้า กลับไปนครพนมแล้วหายจะไม่จะไม่กินปลาดุกอีกครับจะไม่ทานปลาดุก ที่ประกอบอาหารจะเลิกกินปลาดุกว่าง่าย จะไม่กินปลาดุกอีกแล้วขอให้หาย แต่พอกลับไปก็ผ่านมายี่สิบปีก็ไม่ได้กินปลาดุกเลยครับ เห็นปลาดุกข้างในก็นึกถึง อดีตที่เคยมา ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหายแล้วจะไม่กินปลาดุก ก็นึกถึงตลอดครับก็เลยไม่ได้กินอีก เพราะตั้งสัจจวาจากับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็จะลงไปปล่อยอีกเก้าตัวนะครับ
เจ้าในวันนี้เป็นวันที่สองเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าคน ปล่อย ปลาดุกหนึ่งร้อยเก้าตัวปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เป็นที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุข และโชคลาภมาให้ข้าพเจ้าสู่ปู่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพะเสนียดจัญไร ออกไปจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้แม่ ขอให้พระแม่ธรณี แม่คงคา ปู่พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อองค์ตื้อจงมาเป็นสักขีพยานรับทราบในกุศลเจตนาของข้าพเจ้า ในวันนี้ คุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยเป็น อายุขัยด้วยอำนาจกุศลผลบุญ จงสะเดาะเคราะห์ ที่เป็นเคราะห์ร้าย ของข้าพเจ้านี้ให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนามีความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป